ค่ะทุกคนเห็ดแรกของปีประเทศสวีเดนนะคะ งดงามมากเลยทุกคนค่ะ ดูสีขาใหญ่ๆอวบๆเลย ปีนี้ฝนดีมาก
ได้เห็ดผึ้ง <laughs> ดอกหนึ่งทุกคนค่ะ โอ้ ฮัลโหลชีวิตสาวไทยในสวีเดนสวัสดีค่ะ พิมพ์ชนกกับหมวกที่คุ้นเคยของเขาทุกปีนะคะ ทุกคนค่ะ วันนี้เป็นวันแรกของปีนะคะ ที่เราจะเดินเข้าป่านะ ไปดูเห็ดทีว่ามันจะมีหรือเปล่านะคะ มันออกหรือยังนะคะ มาลุ้นกันบางทีเราอาจจะไม่ได้ก็ได้นะคะ เราไม่ไม่มีความหวังเลยช่วงนี้ แต่เราสิ่งเดียวที่เราคิดว่าเออเราอยากเข้าป่าก็คือฝนตกหนักมากสวีเดนยังไม่เจอหน้าร้อนแบบจริงจังสักทีทุกคน ตั้งแต่ครึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ย มีโอกาสได้แค่ใส่กางเกงขาสั้นแค่สองวัน นอกนั้นคือแบบมันฝนตกอ่ะ มันอากาศไม่ดีอะมัวแต่พูดมากรำรีรำไรก็ชมบรรยากาศนะคะ ระหว่างทางเช่นเคยและทุกๆปีนะคะ ที่เราเดินไปหาเห็ดนะคะ ทุกคนเราไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราจะเจอไหมหรือว่าไม่ได้อะไรเลยนะคะ อย่างน้อยๆเราก็ยังได้บรรยากาศสวยๆนะคะ นี่ก่อนฝนตกนะคะ ทุกคนฝนเตรียมตั้งเข้ามาแล้วดูสิโอ้ดำมืดเลยทุกคนค่ะไปค่ะโอ้ตายแล้ว เต็มเลยดูดิเห็ดแล้วทุกคนมาตั้งกล้องเก็บกันดีกว่า มาค่ะทุกคนมาเก็บเห็ดแรกของปี สวยงามมากเลยนี่อืมอ่อนๆเลยจ้ะวันนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนทุกคนดูสิอืมงามแบบระเบิดระเบ้อและเราก็ได้เจอเห็ดแล้วทุกคนนี่เป็นไงเอ้ยเดินออกมาแค่สามนาทีนะคะเราก็ได้เก็บเห็ดคอนตาแลนแล้วหรือเห็ดเหลืองมันปูนนะคะเอามัวแต่พูดมากจนแหละไปเก็บดีกว่าโอ้ยทุกคนอืมอ่อนๆเลยค่ะดูสิคุ้มค่ามากวันนี้ที่ฉันมาน่ะปึ๊บเป็นไงขาใหญ่ๆเลยเจอแล้วแบบนี้แหละทุกคนขากำลังน่ากินเลยอ่ะคือแบบอือโอ้โหทุกคนมันแอบอยู่มันแอบอยู่โอ้ยอืมอืม กำลังออกตะมุตะมิเลยจ้า ดูสิ ทุกคนสองนาที ดูสองนาทีเยอะมาก คนน่ะ เราเกือบมาไม่ทัน เห็นไหม ชุดแรกออกกำลังแก่ไป ตั้งกล้องเก็บกันจ้า คนดู อ่อนๆทั้งนั้น ดูตรงนี้ อ่อนๆเลย เกิดตามแบบนี้เลยทุกคนในป่าหญ้า เขาจะเกิดตรงที่เดิมๆเนาะ นี่ดูดอกเขาดิ แล้วดูขาดิ คือใหญ่มากอะ่ะ โอ้โห นี่ โอ้ยขอโทษที่กล้องสั่น เยอะจัง ทุลักทุเลหน่อยเด้อทุกคน <laughs> นี่เห็ดฉัน คือเห็ดแรกของปี ไม่ผิดหวังเลยบ้านพิชนกคือมีแต่ขาใหญ่ๆเลยทุกคนค่ะ นี่ โอ้โหอวบ จะทำซอสเห็ดนะคะวันนี้ ไปค่ะไปต่อ เห็นหน้าคนเก็บเห็ดบ้างนะคะ จะโชว์ให้ทุกคนดู อันเนี้ย คือไม่มีเน่าเลยนะ เนี่ย ขามันคือใหญ่มาก คือใหญ่เท่าหน้าเลยอะ ไปกันต่อจ้าทุกคน หลังจากที่เราได้เห็ดครึ่งตะกร้าแล้วเนาะ เราก็ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ได้เห็ดผึ้ง <laughs> ดอกหนึ่งทุกคนค่ะ โอ้ย นี่ โอ้ย ได้แกงจังหน่อยได้ไหม นี่นะเห็นไหม นี่ปิดเขาไว้ เขาจะได้ออกอีก งามงาม งามงาม เห็นไหม นี่ได้แหละหนึ่ง เดินเดินมาก็เจอเลยทุกคนเนี่ย เกือบเหยียบนะ นี่อันนี้ก็เป็นสีเหลืองนี่ยาวไปยันนู่นเลยค่ะ มาตั้งกล้องเก็บกันจ้า นี่ตั้งกล้องแบบเก็บแบบใกล้ชิด อือหือ อื้อหือ ดูดอก ดูขามัน หืม ดูหน้าคนเก็บกันบ้างค่ะ จะเก็บให้ดู นี่ค่ะ ตรงนี้มาทีไรนะ แก่ก่อน เพราะมันจะเกิดก่อน พอมาปีนี้เรารู้แล้ว เราก็มาเล็งมา ที่กลุ่มนี้ก่อน อันนี้แต่ก็เริ่มจะเน่าแล้วนะตรงเนี้ย ก้อนที่ใหญ่มาก อันไหนเน่าๆเราก็ไม่เอา เราก็เลือกเอาแต่อันดีๆ มันแอบอยู่ตามใต้ขอนไม้ หยุดสองวันนี้น่าจะมีคลิปให้พี่น้องดูเยอะอยู่นะคะ อุ้ย ฉันเด็ดจนขาดเลยไหม อืม นี่ นี่สมบูรณ์ อืม อืม นี่ ดอกใหญ่ๆกันเลย ขาวอวบๆ นี่อีกหนึ่งนะคะ อือหือ ดูดิทุกคน ยุงก็เยอะ เห็ดก็มีอ่อนๆ โอ้ อันนี้เป็นไฮไลท์ของวันนี้นะคะ ดอกมัน โอ้โห นี่ ขาเห็ด อลังมาก คน หนึ่งชั่วโมงผ่านไปนะคะ เป็นเห็ดแรกนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะทุกคน วันนี้ก็คลิปแรกของการเก็บเห็ด <laughs> เดี๋ยวนั่งดีๆก่อน คลิปแรกของการเก็บเห็ดที่สวีเดนนะคะ วันนี้ สองพันยี่สิบห้า เนาะ เราก็ได้ประมาณนี้นะจ๊ะ นี่ ฝั่งทางนี้เราได้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็คลิปต่อไปนะคะ เราก็จะข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ แล้วก็มาดูกันว่า สองฝั่งนะคะ เป็นเห็ดแรกนะคะ ปกติเนี่ยที่ที่อยู่เนี่ยมันจะมาช้ามาก เห็ดมันจะขึ้นช้ามากนะคะ ก็จะมีแต่เห็ดแรกของปีนี่แหละ ที่มันจะขึ้นคือ เนี่ย เนี่ยใหญ่ๆอย่างนี้นะคะ ก็วันนี้ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันคลิปต่อไปนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ